ไม่ได้ไปเพราะหนูกดบัตรไม่ทันนะเนี่ย ได้เหรอ ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิ ฉันนะสิ คือวนอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าหนูไม่เห็นพี่ครบสิบรอบนะ หนูจดรายชื่อไว้แล้ว ใครพูดอะไรกับหนูไว้ โอ้ยขนมปังปังมาก ขอบคุณค่ะ เอ้ย ติดตลกอีกแล้วเนี่ย โอเค guys I'm gonna act cool like for ten minutes. เออไม่ได้ไม่ได้ ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บไหล เฮ้ย for ten minutes guy. อาปะเจือปะจืออา เฮ้ย ติดตลกละ กดบัตรพี่พี่หนูยังไม่ได้กดบัตรให้ตัวเองเลย ติดเล่นเกินอะ ไม่หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอะเอาเลยอะ เอามีคนกดไม่ทันมันหมดตั้งแต่กี่โมงนี่ไม่เห็นรู้เลยเออจะไปกับแสงสีกับ หยุดเล่นดิ เอ่อ เอ่อ what your favorite color? Black, white and navy. Can you speak Chinese? 你好，我叫 Lily. 你叫什么名字？啊ตั้งแต่มัธยมแหละคำเนี้ย ไม่ได้ทำวีเนียร์ค่ะ Can nah, I can speak Tagalog. Mabuhay. Hi. มาครบสิบนาทีหรือยังอ่ะ แป๊บนึงนะหนู อะไรเงี้ย เออ แป๊บนึงนะ คือจะอ่านอันนึงจบแล้วแล้วมันก็ดันขึ้นไปอ่ะ How was your day, guys? Okay, let me ask you. เฮ้ย ปู ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี ติดเล่นอะ It's first day school. Why you guys not go to study? Or it's afternoon break?
พวกพี่ๆไปอยู่ท้ายแถวแล้ว อยู่หน้าค่ะ หนูให้พี่วนอีกสิบรอบอะบอกเลย <laughs> Why you skip the class? อ่ะหนูจำไว้แล้ว ใครบอกจะถ่ายกับหนูไว้นะ ใครบอกจะถ่ายกับหนูไว้แล้วไม่มาถ่ายนะ ฉันเล็งไว้หมดแล้ว เดี๋ยวจดก่อน อ่ะ อ่า เรียบร้อย รู้สึกว่าผมมันแปลกๆป่ะ It's one A M here. Oh, you should sleep. เดือนหน้ามียังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลยว่ามีงานอะไรบ้างอะ เดือนหน้าคือเดือนนี้ปะ Have you guys eaten? It's afternoon right now. You should eat. Thank you. <laughs> Oh, it's midnight, right? So you should go to sleep. <laughs> Stop watching my life. <laughs> A secret deal. เธอจะดีลไว้นี่ A secret deal คือเพลงนี้มันติดหัวมาก Love that song. 괜찮아 괜찮아요 เต็งเน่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 งอ๋อลืมค่ะ แอบลืมตัวนิดหน่อยเดี๋ยวหนูจะทำตัวดีๆละ หนูลืมอ่านคู่มือมาคืออ่านแล้วแหละ แต่ว่ามันลืมไม่เคยเจอความดัง You choose Belle or Yam. I choose Belle that play low Yam. มีโปรเจกต์หนู ไอ จี จะลาแล้วมีโปรเจกต์โปรเจกต์คืออะไรพี่ให้หนังหนูเหรอหรืออะไร พี่จะให้หนังหนูเหรอโปรเจกต์หนังเหรอหรืออะไรเฮ้ยน่ารักอ่ะ Oh, thank you.
ใครอะ พยายามอ่านทุกคอมเมนต์อะ แต่ว่า มันไปไวแล้ว โอ้โอ้ มาฮาคิตา มาฮาคิตา เฟรมก็ยังไม่ใช่อะไรหนูอ่านไทยไม่ออกพี่ ละเล่นละเล่น คือเขาพิมพ์กันไวมากเลยอะ โปรเจกต์ลูกคอยดูแล้วกัน หนูจะมีหนังเรื่องใหม่เหรอ บ้า เขินนะ อ่านทันไหม พอทันอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าพอมันจะอ่านจบประโยคอะหนูจะอ่านได้แค่ครึ่งประโยคแรก แล้วครึ่งประโยคหลังมันไปไหนก็ไม่รู้อะ Thank you. Bella is not wake up yet. คือถ้าเอามิว นิ้ว อันนี้คือเรียกนิ้ว ถ้านิ้วจิ้มเมนไว้แล้วพอเลื่อนมา มันจะดีดไปแบบปึ๋งอย่างเงี้ย มันก็จะอ่านของคนอื่นไม่ทันด้วยอะ จากที่อ่านไม่ทันอยู่แล้วอะ สวัสดีจากประเทศไทย A secret deal that you I need. โอ้โห พี่ พี่พี่หยุดงานเพื่อเพื่อกดบัตรเลยเหรอ เยี่ยมเลยล่ะ คือเก่งเลยล่ะ อุมมันสกิดา อ่า นามโมสุมเยนะ อ่า new language new language ปาโบสุมโยเยอ่า เจอเลยล่ะ คุยกับใครคุยคนเดียว คืองงมากว่าทำไมทุกคนมองหนูแบบเฮ้ยคูลหล่อนู่นนี่นั่น คือเอาใหม่ พูดตามนะคะ แปลกแปลกแปลก Taylor Swift or Olivia? Taylor Swift. I'm a Swiftie. I listen like every song, every album. And I never been to her concert because I got work on every her concert. สิบรอบสิบชุดเลย เลยล่ะ คืออะไรอะสิบรอบสิบชุดอะ ทานละค่ะ Taylor Swift for one hundred percent Swiftie and her got engaged.
เอ้ย จะมากินในไลฟ์ไม่ได้ปะเปลี่ยนชุดถ่ายรูป หนูเตรียมมาร้อยอ่ะพี่ บัตรโซเอาโซเอาแล้ว ว้าว ไวมาก Guys, I'm one hundred percent Swiftie. I got a ringtone um of Taylor Swift. I got it, how to say, like the big album. Yeah, but it's at my home. Lana Del Rey. Hey, it's two episodes left, guys. Watch and see. Yes. Give us a spoiler. I got a เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ I got an action scene. It will be harder than the one I fight with ex Mivika boyfriend. Ooh. คือติดเล่นอะ Yeah, it's action scene. But I use a lot of my energy on that scene. Like, I'm so sweaty. And it's hard because it's a lot of blocking. If I miss one blocking, it will be hurt myself and stuntman. So that's it, guys. It's hard. So I would like you guys to watch it. Dog or cat? Both. I love both. I also do love snake. I love snake, yeah. Snake, dog, fish, bird, cat, and salamander.
เฮ้ย เฮ้ยพึ่ง เฮ้ยพึ่งฮู้ฮู้ติดตลกอะโอ้ยอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่ซื้อบัตรรอบ Final Episode นะคะ Thank you you guys for buying a ticket for final episode. Oh, you guys enjoy. Can't wait to see you guys. I can't wait to Lily, it's my birthday. Happy birthday! Guys, if you like edit my video or just do about like me, just use hashtag Lily Ladapa. Lily Ladapa only, okay? Because it's my new name. But I haven't changed my TikTok name yet. Okay. Understand, guys. Okay, my Lily Ladapa or Lily Belle, anything. If you guys understand, put your hand up. ลี่พี่กินข้าว กินข้าวทำไมหรอ กินทำไมอ่ะ ไม่ให้กิน หิวข้าวไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้หิว พี่ขวัญใจหนูอยาก หนูอยากตั้งชื่อด้อมเป็นเนี่ยเอ่อด้อมตาสระเอีย <laughs> โอตูฟูหนูเริ่มคิดว่ามันแปลกละ มันแปลกเกินอะคือขอสระอีได้ปะขอตาสระอีได้ปะ <laughs> คือเรามาเป็นแบบตาสระอีไง มัน signature layer custom อะ <laughs> ตั้งใจเรียนนะคะ ใครไม่ตั้งใจเรียนพี่บอกห้องปกครองแน่ <laughs> ได้ค่ะเฮ้ย คือตอนแรกอะเรากะเอาแปลกแล้ว แต่พอแบบอ่ะแล้วแปลกเกินอะรู้สึกเป็นคนแปลกอะอยากเป็นคนปกติบ้างอะไม่ต้องตาสระอีเพราะเราเป็นคนตาสระอี พี่ไม่อ่านไม่รู้เลย อ่านลูก เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยล่ะ เอาล่ะว่ามีคนเรียกสามีแล้ว แต่งงานตอนไหน แต่งงานตอนไหน อุ้ย หัวเป็นรูปหัวใจ Invite เบลเล่เบลเล่ haven't haven't awakened ได้กุญแจไปยังพวงกุญแจน้องแมวเหรอ หนูอยากจะบอกว่าหนูเอาไปแขวนกระเป๋าหนูเรียบร้อยแล้วนะ คือพวงกุญแจน้องแมวใช่ไหมหรือไม่ใช่ ที่บอกให้สุ่มกันเลยอะ ไม่ไม่สติช วันไหนอะ ถ้าแมวดาวมาหนูได้แล้ว แต่ถ้าสติชล่าสุดหนูยังไม่เห็นเลย อ๋อ มาพร้อมกับโปสเตอร์อันนั้นได้แล้ว น่ารักคือน่ารักเลยล่ะ แมวดำคู่เล่ปะ หนูเอาของเล่มาด้วยแหละ คือขโมยเลยสอง หนูเอาของพี่หมีพี่ซอนมาด้วยเลย หนูไม่ให้ใครเลย เราเล่นเราเล่น <laughs> หนูกำลังถามถึงทุเรียนทอดอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาทันไหมวัน วัน premiere เอ้ย premiere อะไรอะ final อะ เปล่าตอนแรกจะเอามาฝากพี่ๆไง แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำทันหรือเปล่า คือหนูอยากจะบอกเลยนะ ทุเรียนทอดสวนหนูอะ คืออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อวดแต่ว่า นิดนึงอะค่ะ ลูกเจ้าของสวนทุเรียนนะพี่ <laughs> คือหนูเป็นลูกเจ้าของสวนทุเรียนนะพี่อ๋อ thank you กินค่ะ เอาจริงอะลี่เป็นคนกินทุเรียน แต่ว่าเป็นคนกินไม่เยอะ เพราะว่าด้วยความที่ทุเรียนมันค่อนข้างที่จะแบบอ้วนง่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ปกติกินแบบ คือก็อยากจะบอกว่ามีทั้งทุเรียนมังคุดสละอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ หนูก็ลูกพญานาหมื่นนะคะ หนูก็ลูกพญานาหมื่นนะคะ เลยอะ คือติดเล่นอีกอะ เฮ้ย ติดแอคก่อนดิ สวัสดีครับเบบี พี่ตรงสเปคหนูมากๆแต่เสียดายพี่มีแฟนแล้ว ขอโทษด้วยนะน้องน้องมาช้าไปอะแถวแฟนไม่ขยับหรอก ต่ออยู่ไปคิวศูนย์อะ คือข่มเลยล่ะ คือขิงเลยล่ะ My cat name is Lily. My cat name Garfield รัดคิวได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่แถวแม่แถวอะไรอย่างงี้ยังเปิดอยู่ค่ะ <laughs> พี่จะเลยพี่ครับ เรามากินทุเรียนทอดด้วยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวโรยเกลือให้มันอิ่มนานๆ ไม่อยากเป็นแม่แต่แถวแฟนมันไม่ขยับอะพี่ ทำไงอะพี่ทนไหวหรอ อดทนรอหรออดทนรอไหวหรอ แล้วแบบนี้ตลกมากอะคือแบบว่า มีช่วงหนึ่งอะเบลเล่โทรมาแล้วนี่ไม่รับแล้วก็แบบโดนงอนใช่ไหมนี่ต้องตั้งชื่อ คือตั้งชื่อเบอร์อะไม่ใช่ชื่อเบลเล่นะตั้งชื่อว่าต้องรับเบอร์นี้ <laughs> มีช่วงหนึ่งที่รีบตั้งอะต้องรับเบอร์นี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น น้องจิ๋วแหละ คือชินแล้วไงพอน้องน้องโทรมาก็โอเคต้องรับ <laughs> ต้องรับเบอร์นี้จริงๆอ่ะแบบเบอร์นี้โทรมาเมื่อไหร่รับ ใช่เป็นน้องจิ๋วสเปคนะคะชอบคนที่ยิ้มแล้วตาเป็นขีดแมวเป็นหนวดแมวตรงนี้ ชอบอะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอยู่ๆก็เฮ้ยนี่บาจริงนี่เรายิ้มอยู่เลยนี่อะ น้องงอนบ่อยไหมก็ ไม่บ่อยค่ะเดี๋ยวพอมีคนอัดไปลงก็ ไม่บ่อยน้องไม่งอนเลย น้องเข้าใจนี่มากน้องคนเข้าใจได้ทุกอย่างเลย น้องจะบอกว่าไม่เป็นไรเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากเจอแล้วต้องรอแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว เอ้ยเรามีรวมพลปะอาทิตย์หน้าไม่มีหรอ เอาพ่อ เอา เอาพ่อไม่มาด้วยเอา ต้องมีรวมพลปะไม่มีแล้วปะหรือมีเฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ทำไมหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ อ๋อยังไม่ประกาศแสดงว่าไม่รู้อะ <laughs> แสดงว่าไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้บางไม่เอาจริงนะบางทีอ่ะพี่รู้ว่าหนูมีงานในวันที่หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูมี เก่งปะ หนูเลยก็ต้องมาถามงานจากพี่ๆไงว่าพี่หนูมีงานวันไหนบ้างนะ เอ๊ะอันนี้หนูมีไหม อ่าเป็นไงล่ะ <laughs> หยุดแปลกแป๊บนึงหนูพยายามอยู่พี่ ไม่บางทีค่ายมันไม่ขึ้นฟีดหนูอะ <laughs> หนูก็เลยต้องมาพึ่งพี่ๆอ่าเป็นไงล่ะ คือพี่ๆคือที่พึ่งอีกอีกอันหนึ่งของหนูเพราะงั้นเราช่วยทำกันทำมาหากินโอเคไหมพี่เก๋ G ค่ะ G A Y อ่า <laughs> คือเขาบอกว่า เมนเป็นยังไงแฟนคลับเป็นอย่างนั้นพอหันมามองตัวเองปุ๊บ อืมไม่น่ารอด <laughs> เป็นลูกครึ่งจีนนะคะ ใช่ค่ะ แสดงหญิงหญิงค่ะ Harmony Secret ค่ะ อะไรแปลกใหม่ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวต้องมีมาตรการกาดต้องช่วยดูแลแฟนคลับ เพราะนักแสดงจะเป็นซาแซง วิ่งเข้าหาแฟนคลับ กาดปกป้องนักแสดงไม่ปกป้องแฟนคลับ ใช่ รอเจอเลย มิติใหม่ <laughs> คือนั้นหนูยังวิ่งเข้าหาไม่ได้ไง เดี๋ยวหนูโดนดุไง เดี๋ยวรอแอบแอบก่อนหนูจะ รอก่อน รอก่อน หนูจะมีแอบยิบยิบแหละเนี่ยขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง ดาราสาวหยิกแฟนคลับ ดาราสาววิ่งไล่ล่าแฟนคลับ <laughs> ใช่ไงเดี๋ยวโดนตีอืมมีงานข้างนอกให้ไปเจอไหมยังไม่รู้เลยอ่ะ ยังไม่รู้ว่ามีงานไหมเลยอ่ะ เฮ้ยแต่หนูบอกว่าหนูจะไปแล้วนะ เพราะว่าหนูจะต้องไปออกกำลังกาย <laughs> ถ้าสมมติแบบว่าหนูวิ่งไล่ใครอะพี่ๆก็แกล้งวิ่งหนีหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือน feel เราเตรียมกันมาแบบ เฮ้ย บอกน้องแล้วว่าอย่าจับนะอะไรอย่างเงี้ยเตรียมกันเตรียมกัน โอเคปะโอเคปะเราเตรียมกันแบบนี้นะแล้วเราแกล้งแกล้งวิ่งวิ่งวิ่งอ่าเลิศนี่แหละกางเกงหาได้แล้วค่ะได้ โอ้โห ยากมากแบบใช้ชีวิตยากมากอะคือพอใส่ซื้อไซส์ผู้ชายอะมันแบบหนูใส่หลุดสะโพกเหมือนวันนั้นอะ <laughs> กินแล้ว หนูกินไปสามอะหนูอิ่มเลยล่ะ คือลงไปรวมพลหนูง่วงเลยล่ะ ขนมปังอืดอยู่ในท้องอะแต่ว่าหนูจะต้องบอกว่าหนูจะต้องไปออกกำลังกายแล้ว Guys, I have to go now cause I do an appointment with my trainer. Go do weight training. I make an appointment to trainer. I'm gonna be a sporty girl. Hey. Now it's weight training. Bye bye guys. Thank you for watching and come to see me. พี่ลูกหมี พี่สัญญา เบลเล่ at final episode. Thank you so much. Bye. กินข้าวด้วยค่ะ <laughs> กินข้าวด้วยนะคะ อย่าเห็นว่าไม่กินนะ